สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็นะคะอาบน้ำนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่จะก็ให้ดื่มน้ำนะคะอาบน้ำนะคะเสร็จนะคะ เรียบร้อยก็ทำความสะอาดก็ไม่ค่อยได้สะอาดเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยนะคะ ที่นะคะจะเข้านะคะ เข้าใกล้นะคะ ตัวน้องเท่าไหร่นะคะ ก็ตกมันอยู่เนาะนะคะ เราก็ชอบหันหน้ามานะคะ หันหน้ามาทางนะคะ ที่คุณตานะคะ ฉีดน้ำเนาะนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะตาอวยนะคะทรัพย์มงคลนะคะต่อด้วยนะคะ เห็นไหม ตอนนะคะที่ฉีดนะคะ ก็ไม่ถูตอนนี้นะคะ ก็นะคะเริ่มนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะถูนะคะทาอยู่นะคะคุณตาไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ อ้าวถูแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถูใหญ่เลยนะคะ <laughs> ถูนะคะถูตัวใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ เอาลงลงนอนเลยเอาถูเลย ถูถูถูแล้ว ถู ก็จะเอานะคะเสานะคะตั้งต้นไว้นะคะ ให้เขาถูนะคะ จะได้มีที่ถูนะคะ เวลานะคะ เวลาคันนะคะ โอ้นะคะ จะได้ถูเนาะนะคะ โอ้ยสบายตัวมากเลยนะคะ ได้ถูตัว ชอบจะเดินเข้ามาใกล้ <laughs> ต้องถอยห่างๆไว้ก่อนนะคะ ถูก็ไม่คือเลย มงคลเอ้ยจะถูให้ดีๆหน่อยไม่ได้เลย เปียกแล้วต้องถูขี้ใครจะได้ออก อ่ะถูถูแล้ว มงคลถูแล้ว ถู ถูก่อนเร็วอ่ะถูอ่ะถูถู เออ ถูถูอ่ะถูถูเข้าไปจะได้หายคันเร็วนะเออถู ถูเข้าไปเร็ว ถูถูถูขัดผิวขัดผิวไม่มีใครได้ขัดให้ได้ก็ต้องขัดเอง ต้องเอานะคะ เอา กำลังใจตัวเองนะคะทรัพย์มงคลก็เข้าถูจะเอานะคะ จะไปเอาขัดนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้นะคะ เสานี้ขัดเองเนอะนะคะของคุณ ขัดเข้าไปเร็ว ถูถูอีกเร็ว หัวถูเร็ว พอเห็นคุณตาเดินมา คุณตาเดินมาก็นะคะหยุดถูนะคะ ตาก็นะคะเปิดน้ำนะคะฉีดให้ต่อนะคะเขาขัดแล้วก็ฉีดให้นะคะให้ต่อนะ อ่ะถูถูเร็ว ถูถูก่อนแน่ กินไม่อิ่มเหรอ ชอบเล่นนะคะชอบเล่นนะคะ ถูมงคลถู อ่ะถูถูเร็ว ถู ถูก่อนถูก่อนเร็ว ถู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 เอาถู ถอยถอย ถอยเร็ว ถอยถอย ถูถูเร็วถู อ้าวถูก่อนเร็วเร็วเร็ว
หมุน หมุนไป หมุน ขึ้นหมุนไป ขึ้น หมุนอีก หมุน หมุน
ดูสิคะ เฉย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  เฉยเลยนะคะ
หมุน ขึ้น หมุนอีกเฮ้ย หมุน
ถูถู เร็ว เวลาฉีดน้ำถูอย่างนี้เลยขัดผิวสวยงามเร็ว อ่ะถูถูถูก่อนเร็ว ถูก่อนมงคล ได้เลยนะคะก็ เฉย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  เฉยเลยเฉยเลย หมุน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  หมุนแล้วหมุน หมุน เออหมุน หมุน หมุน ถูถูเอาหมุนถู เร็ว หมุนแน่ เอาอีกแล้ว บอกให้ถูก็ไม่ถูเลยเนี่ยมงคล ถูหน่อยเร็วถูตัวหน่อย ขัดผิวหน่อยจ้า อาบน้ำต้องขัดผิวด้วย จะได้หล่อๆเร็วมงคล ดูเขาทำดิ แม่ละสิแม่ละสิ ถูเร็วถู ถูเร็ว ถูหน่อย ไม่ถูอีกแล้วนะคะ เอาถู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 ถอย หมุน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  เอาหมุน หมุน หมุนก่อนแล้วถูแล้ว หมุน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  หมุนก่อนถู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 เร็วโอ้ยถอยเออถูอ่ะถูถูถูเออถูเออถูถูถูแน่ ถู นี่บอกให้ถู ถูยังไง เออ ถู อ่ะถู ถู เออเก่ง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 เนี่ยอย่างนี้แหละเอาถูเข้าไปนี่ ถู ถูถูแรงๆเลย ถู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 เข้าไปถูเร็ว ขัดขัดผิวก่อนขัดผิวก่อน ขัดผิวขัดผิวเร็ว ขัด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  ขัดเร็วอ๋อ โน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  ก็ เขาก็ไม่ขัดแล้วนะคะก็นะคะสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อนะคะ คลิปนี้นะคะก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอนะคะจบคลิปนะคะ ลงคลิปแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อนะคะสวัสดีครับ